สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาไปไต่เขียดกันครับไต่เขียดไต่กบครับ
มากันกี่คนนะวันนี้นะ
วันนี้มากันสี่คนนะครับ
อันนี้ใครครับ รายงานตัวหน่อยครับอันนี้ก็เป็นแฟนของก๊อตนะครับนี่ครับนี่ก็คือหน้าตาครับนี่ก็คือหน้าตาแฟนของก๊อตนะครับอันนี้ไอ้ตัวสูงๆนี่มันคือใครครับ มึงก็งานรายงานตัวมึงจะเขิน
เฮ้ยผมหล่อเกินครับผมหล่อเกิน
ฮะ ไปไม่ต้องดูมันนะครับคุณไม่หล่อนะครับนะแล้วก็มากับผมอีกเช่นเคยนะครับได้ยินเสียงคนสุดหล่ออย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเป็นใครนะฮะ
วันนี้ครับ นี่ครับผมเห็นหนึ่งตัวนะครับมานี่
มึงเหยียบขี้ข้วยนั่นไหน
นี่ครับ นี่คือเขียดนะครับ ครับตัวเขียดครับ
เอาแล้วครับครับทุกคนตัวที่สองนะครับนี่ครับโอ้โห เดินมาเมื่อกี้ครับไม่ไกลเท่าไหร่นะ โอเคดูแต้มต่อไปละกัน เฮ้ยเจอตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไหนครับไหนครับไหนครับ
กบเลย
ใหญ่วะ
แล้วมันอยู่ไหนเมื่อกี้
ไม่รู้มันงบบุ้งเจ้าเห็น
มืองมหาดูว่าลูกพี่ สองมาทองเขาหรือตาใหญ่
ตายเลยเว็บของเข้ากูเลย
นะ
นู่นเป็นลงไปตรงนั้นตัวนึง ไอ้ไปเซว่ะ
บ่ได้หลอกตาลไว้นี่ บ่ได้ซองหลอกตาลไว้นี่
สองมานี่แหละ
นะ
มันมอบได้มันไปถั่วเลยดิ
อืม
นี่มาหนึ่งตัวนึงเขียด
จะทุ่มเหรอวะ
ที่ห้าทุ่มเอ้ยทุ่มสี่ทุ่มกว่านี่แหละ หาบ่เจอ ตัวที่สามครับทุกคนก็จะคุบได้นะครับกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาอยู่นะ ไป ไปดูแต้มต่อไปกันนี่นะ ขออนุญาตใส่ถุงนะไม่ใส่มันก็ออกดีบัดโต ตัวที่สี่ครับฮัลโหลนี่ครับ ตัวเล็กๆนะตัวนี้โอ้ กบยังไม่ได้เหมือนเขาอีกเลย ไม่รู้ว่าป่านนี้ท่านก็เขาได้สักกี่ตัวแล้วนะนู่นเขาอยู่นู่นนะครับเดินไปเป็นคู่เลยครับส่วนผมมาคนเดียวนะครับฉายเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยวผมจะเอากบตัวใหญ่ๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไปดีกว่าครับชักช้าลีลาอยู่ได้ เจอตัวที่ห้าแล้วครับเจอตัวที่ห้าแล้ว จะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ฮะฮะฮะ นี่ครับ จะไม่ง่ายนะครับเขียนวันฝนตกนะถ้าวันไม่ฝนตกมันจะตะเพิดจักหน่อยนึงนี่แหละ นะ ดูดิมีตัวต่อไปไหม กูจับคนเดียวก็ได้ เราจะได้เยอะๆนะ เอาแล้ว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  เขียดครับเขียดครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับเขียดครับ ครับ ได้ไหมเอ้ย ได้ไหมเอ้ย จะรออะไรครับก็ได้สิครับระดับผมแรงไม่ต้องพลาดแน่นอนครับเงียบๆครับเดี๋ยวกบมันตื่นนะป่านนี้กูยังไม่ได้กบเลย ตอนนี้เจอแล้วนะไม่รู้ว่าตัวอะไรเราขอไปดูใกล้ๆนะ น่าจะเป็นเขียดนะถ้าว่าผมมองไม่เห็นตัว ถ้าเห็นตัวนี่ตัวใหญ่ๆแน่ๆเลย เอาตัวด้านหลังดีกว่า ตัวนี้มันเล็ก ไป ไหนมึงมันจะแอบไปทางไหน สัตว์เข้ารูปู โคตรเชี่ยกูจะเอามึงไงวะ <coughs> ระดับกูแล้ว นี่ครับ ตัวที่อะไรไม่รู้ไปดูกันเอาเอง เห็นหรือยังคุณดู เห็นหรือยังครับนี่มันตัวอะไรนั่นนะ เนี่ยนะ <sighs> ตัวที่อะไรไม่รู้ ไปดูกันเอาเอง เฮ้ยเดี๋ยวกบปะวะ
ได้ ครับ
โอ้กูจับบ่ได้วะ
นี่ครับหนึ่งตัวครับกบ
ไหนมึงอยู่เชฟอะไร นี่ครับตัวจะได้ตัวตัวตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ผม
แต่ถ้าช่วงวันแรกๆเนี่ยครับผมมา จับนะครับ
เมีย
มันก็
เมียไปขี้ครับเลยเลยได้กบ
พอได้อยู่นะครับ
เมื่อ พูดกันแบบเสียหายมาก
คำพูดเมื่อกี้เซนเซอร์นะคำพูดเมื่อกี้เซนเซอร์นะครับไม่มีอะไรนะทุกคน แต่ว่ากระดอกก้อนไม่ต้องเซนเซอร์นะครับ
มันสองตัวเลย
ว่าไหนไปหอดไหนนะกับหอดทาง
เดี๋ยวผมจะพาเอาเขียดครับ ตอนนี้เจอแล้วสองตัว นี่ครับ เขียดนะอันนี้เขาเรียกว่าเขียดนะ ไปหากันจับแถวบ้านเอาเหี้ยหลุดมือเฉย ไปไหนแล้ว มึงไปไหนแล้ว ปล่อยมันไปครับมันหลุดมือครับ เฮ้ยน่าจะเสียดนะจังหวะนี้ ตาไม่เหลี่ยมจังหวะลิซางขนมวะ ตาเป็นใหญ่ๆ โอ้ ขวดพลาสติกนะฮะ เฮ้ยเห็นอะไรเหลี่ยมวะคือช่องนี้เห็นอะไรเหลี่ยมไม่ได้ครับวิ่งใส่หมดนะ ตาเริ่มจะไม่ได้สลาวนะ <coughs> นี่ก็เหลี่ยมนะแต่ไม่เอาดีกว่าครับ นี่ก็ถึงบริเวณที่เขียดเยอะนะครับ ที่ผมก็มาประจำ แต่ ยังไม่เห็นสักตัว ชิบหาย เฮ้ยกูเจอแล้ววะ เฮ้ยกบหรืออะไรวะ น่าจะต้นไม้นะครับเพราะว่ามันไม่เหลี่ยมนะ คือกูเลงเอาแต่เหลี่ยมมาสั้นเหรอ เออ เขาหานกครับตอนนี้พูดดังไม่ได้นะ คือมาหาเขียดแต่ว่าถือหนังสติ๊ก ที่ทำจากเหล็กมาด้วยครับผมจับดูโคตรหนักเลยครับทำมาหาสแตกอะไรก็ไม่รู้นะ
เงียบ นี่ครับ มาจอก
จอกสมบัติไอ้รองอย่างกันนี่
อืม
ตอนนี้เดียว
ไม่นกวะ
นี่มันอยู่ในนี่เลยนี่อยู่ในปลาถูก นี่ดิ
ขึ้น
นี่ก็คือบริเวณเขียดที่พวกผมมาจับประจำ แต่วันนี้บ่เห็นสักกระตูครับ แต่ก็ทุ่งหน้าวิ่งหนูนมันมีหลายอยู่ดิ เขียดในที่มีกบวะ ทางหน้าอยู่เสียไหม
แล้วก็เจอทางนั้น เป็นแต่เล็กตัวนี้ทำกบ กบใหญ่กบใหญ่
โอ้ยเหี้ยกระโดดอย่างสูงเลย
ไม่ต้อง ตองไว้เด้อตองมาให้ไปเด้อ
มันจับบ่ได้
นี่นะที่หญิง
สองไว้สองไว้สองไว้ตรงนั้นแหละ
เดียวนางกระติกอยู่แต่แมงมันเดินผ่าน
เฮ้ยเราเขียดว่ะทุกคน ผมเจอรูเขียดนะทุกคน นี่ก็คือรูมันนะหรือรูปูก็ไม่รู้แต่ผมต้องจกดูละกัน อ่า ผมต้องจกดูละกันตอนนี้ก็แรปไม่ออกเพราะว่าผม ร้องไม่ทัน จะเอายังไงดีผมต้องต้องขุดเฮ้ย เขียดออกนี่วะ สัตว์กูว่าเขียดออกจากชังกูแล้วไปตัวตอนนี้ไกวนี่ ก็ โอเคครับทุกคน ถือกล้องดิ
ก็เหนื่อยครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ เขียนที่ผมได้นะ มันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ เออได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเราไปดูของก๊อตกันนะ ก๊อตให้คุณผู้ชมดูด้วยเดี๋ยวจะตัว เอออยู่ดูนะครับไม่ต้องดูครับเดี๋ยวขึ้นปกให้ดูครับ เออ
พี่เลยบ่
แล้วก็ของไอปอนครับได้ประมาณสองตัวครับเออไม่ต้องไปถ่ายนะครับ มา สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าคลิปเร็วนะครับก็ต้องขอโทษครับไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ไปทำงานทุกวันนะครับโอ้ไป